เตรียมงานค่ะ มื้อนี้ Happy Birthday ปีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ใช้สถานที่หัวหน้าเผ่า เครื่องดื่มหัวหน้าเผ่า โต๊ะเก้าอี้หัวหน้าเผ่า ทุกอย่างหัวหน้าเผ่า แล้วก็ค่ะ
พนักงานหัวหน้าเผ่า
สวัสดีค่ะ อุ้ยตายแล้ว
ต้องมาใส่ผักตรงนี้เนาะ อันนี้แกงเขียวหวาน
คือยัง เพราะว่ายังไม่ได้ไปแต่งหน้า เพราะว่า
เพราะว่าอะไรเอ่ย
มากวนน้ำเงี้ยวกับแกงเขียวหวานอยู่ วันนี้เป็นใครคะ
เนี่ยค่ะ เป็นแม่ค่ะ ตีมแม่ แม่ศรีเรือน
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ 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 ไม่ได้
อันนี้คือแกงเขียวหวานบ้านยายนา ก็คือจะเป็นแกงเขียวหวานแบบแกงเผ็ด เผ็ด
วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญด้วยเหรอคะพี่ส้ม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพี่ด้งเด้งมา เขามาเล่นนะนี่ไง เขามาเล่นคอนเสิร์ตที่อะไรนะ รัชดา เขาเลยขอแวะมา
อุ้ย เลิศค่ะ บอกว่าดีใจมากเลย
ใช่
ขอเรียนเชิญ
เดี๋ยวนะ หนูมัดอันนี้ก่อน
มื้อแลงนะคะ ผู้ใดบ่เมานะคะ บ่ให้เมือเด้อค่ะ บอกเลยนะคะ วันนี้เมาไหมคะ
เมาไหมคะ
เมาอยู่แล้วค่ะ
เพราะว่าไม่ได้นอน
เพราะไม่ได้นอน
เดี๋ยวมาเบิ่งมื้อนี้นะคะว่าแขกในงานของเฮาสิมาสวยปานใดมื้อนี้ในตรีมเซเลบต่างประเทศ
เออ เราพี่ไปประเทศอะไรคะ
แต่ว่าเจ้าของวันเกิดยังหาชุดไม่ได้เลยทุกคน
จริง
จะเป็นอะไรดีอ่ะ
เป็น
ใครแน่
ใครแน่ โอเค
ไคลี่
ไคลี่เจอใคร
นี่ค่ะ ขอบคุณคุณส้มเช้งนะคะ วันนี้ที่ช่วยเราจัดงาน
ใช่
ยังโสดอยู่นะคะ ขอเบอร์ได้เลย ไป
โอเค ไป
ต่อ
Let's go.